สวัสดีครับ ผมโค้ชเวทนิเวศแก้วแสง โค้ชผู้รักษาประตูออนไลน์ ใน อี พี ที่แล้วเราได้พูดกันถึงในเรื่องของการ set position หรือท่าเตรียมความพร้อมของผู้รักษาประตูขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีด้วยกันอยู่ สาม ลักษณะในท่าเตรียมความพร้อมของผู้รักษาประตู ซึ่งทุกท่านสามารถกลับไปย้อนชมใน อี พี ที่ผ่านมาได้นะครับ มันจะทำให้ท่านเข้าใจในแต่ละลักษณะของท่า set position ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ใน อี พี นี้ก็จะเป็นในเรื่องของแบบฝึกของท่า Set Position เพื่อให้เด็กๆได้นำไปฝึกซ้อมเพิ่มทักษะความชำนาญในการ Set Position การ Set Position ที่ดีก็จะทำให้เด็กๆสามารถที่จะรับลูกบอลหรือเซฟลูกบอลได้ดียิ่งขึ้นไป ก่อนที่ท่านจะได้รับชมแบบฝึก ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ หก แบบฝึกด้วยกัน ผมก็คงต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักของช่อง GK Goalkeeper Channel บริษัทว้าว หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จำกัด โรงงานผลิตเสื้อพิมพ์ลาย ชุดกีฬาพิมพ์ลาย ชุดฟุตบอล และชุดยูนิฟอร์มต่างๆ โดยท่านประธานบริษัทเฮียเทิด เทิดศักดิ์ องค์เซียงเพ็ง และขอขอบพระคุณผอ.จิ๋ว นิวัฒน์นุ้ยสง่า ผู้อำนวยการ Republic Sport Club และ Republic Academy จังหวัดภูเก็ต ที่เอื้อเฟื้อสนามฟุตบอลในการถ่ายทำในครั้งนี้ และขอขอบคุณผู้รักษาประตูเยาวชนจาก Republic Academy ที่ได้ร่วมกันถ่ายทำในครั้งนี้ แบบฝึกทั้ง หก แบบฝึกในส่วนของท่า Set Position หรือท่าเตรียมความพร้อมสำหรับผู้รักษาประตู ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อให้เด็กๆได้เกิดความชำนาญในการใช้ท่า Set Position ต่อไปก็มาดูแบบฝึกที่หนึ่งของการยืนท่าเตรียมพร้อมของผู้รักษาประตูขั้นพื้นฐานกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ไม่มีนะครับ วัตถุประสงค์ในการฝึกซ้อมแบบนี้ก็เพื่อสร้างความคุ้นเคยในการยืนท่าเตรียมพร้อมสำหรับผู้รักษาประตู วิธีการฝึกนะครับ ลักษณะที่หนึ่งก็คือให้ผู้รักษาประตูนอนคว่ำหน้าเท้าเหยียดตรง มือยันพื้นข้างลำตัวไว้ ลักษณะที่สองก็คือให้ผู้รักษาประตูนั่งในลักษณะเท้ายืดเหยียดตรง มือยันพื้นข้างลำตัว ลักษณะที่สามก็คือให้ผู้รักษาประตูนั่งในลักษณะเท้ายืดเหยียดตรง ใช้มือจับปลายเท้าไว้ ในส่วนของโค้ชให้ยืนด้านหน้าของผู้รักษาประตู สองถึงสาม เมตร เมื่อโค้ชให้สัญญาณผู้รักษาประตูต้องรีบลุกขึ้น และยืนในท่าเตรียมความพร้อมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้หลังจากนั้นโค้ชก็ตรวจสอบความถูกต้องของการยืนท่าเตรียมพร้อมของผู้รักษาประตู ส่วนของจุดที่สำคัญนะฮะก็ต้องดูในเรื่องของหลักการที่ได้กล่าวไปแล้วนะฮะในส่วนของการยืนท่าเตรียมพร้อมของผู้รักษาประตูรักษาประตูยืนท่าเตรียมความพร้อมถูกต้องหรือเปล่า ต้องพยายามรักษาสมดุลให้อยู่ตรงกลางเสมอ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผู้รักษาประตูยืนไม่ถูกต้องนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปนะทำการแก้ไขให้กับผู้รักษาประตูได้เลยทันทีทันใด ก็ลองมาดูกันนะครับว่าวิธีการฝึกซ้อมเขาทำอย่างไรกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวดูวิดีโอจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปก็มาดูแบบฝึกที่สองนะครับในการยืนท่าเตรียมความพร้อมของผู้รักษาประตูขั้นพื้นฐานกันนะฮะ อุปกรณ์นะครับก็ใช้ marker หรือกรวยสองอันวัตถุประสงค์ในการฝึกซ้อมก็เพื่อสร้างความคุ้นเคยในท่ายืนเตรียมพร้อมของผู้รักษาประตูขั้นพื้นฐานวิธีการฝึกนะครับก็วาง marker สองอันห่างกันประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะครับโดยให้ผู้รักษาประตูยืนอยู่หลัง mark หรือกรวยอันสุดท้ายโค้ชยืนด้านหน้าหันหน้าเข้าหาผู้รักษาประตูโดยยืนห่างจาก marker หรือกรวยอันสุดท้าย สองถึงสาม เมตรเมื่อโค้ชให้สัญญาณก็ให้ผู้รักษาประตูเคลื่อนที่ก้าวเท้าด้านใดด้านหนึ่งมาด้านหน้าวางเท้าระหว่างกลาง marker หรือกรวยทั้งสองอันนะฮะหลังจากนั้นก็ให้ผู้รักษาประตูเคลื่อนที่ผ่าน marker หรือกรวยอันที่สองและยืนในท่าเตรียมพร้อมให้เร็วที่สุดจากนั้นก็ตรวจสอบความถูกต้องของการยืนเตรียมพร้อมของผู้รักษาประตูว่าทำถูกต้องหรือเปล่านะท่าทางในการเตรียมความพร้อมถูกต้องไหมก็ทำซ้ำประมาณ หกถึงสิบ ครั้งต่อหนึ่งเซตนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะฝึก กี่ครั้งในจุดเน้นนะครับที่เราต้องดูนะครับก็คือเป็นในเรื่องของการเคลื่อนที่นะและก็ดูในส่วนของ ความสมดุลของร่างกายในขณะเคลื่อนที่เข้าสู่ท่ายืนเตรียมพร้อมของผู้รักษาประตูว่าถูกต้องหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ถูกต้องก็เข้าไปทำการแก้ไขได้ทันทีก็เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของคลิปแบบฝึกที่สองนะครับว่าทำแบบไหนบ้างก็ดูจากคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ต่อไปก็มาดูแบบฝึกที่สามกันนะครับในเรื่องของการยืนเตรียมพร้อมของผู้รักษาประตูขั้นพื้นฐานอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็เป็น marker หรือกรวยสามอันวัตถุประสงค์ในการฝึกซ้อมก็เพื่อสร้างความคุ้นเคยในการยืนท่าเตรียมพร้อมของผู้รักษาประตูวิธีการฝึกนะครับก็ให้วาง marker หรือกรวยในลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมห่างกันประมาณ หนึ่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรนะก็ประมาณ เก้าครึ่งหรือ สองเก้า โดยประมาณนั้นนะครับโดยให้ผู้รักษาประตูยืนอยู่หลัง marker หรือกรวยอันสุดท้ายเมื่อเราให้สัญญาณก็ให้ผู้รักษาประตูเคลื่อนที่ในลักษณะมุมทะแยงไปยัง marker หรือกรวยอันที่ว่างอยู่และยืนในท่าเตรียมพร้อมให้เร็วที่สุดจากนั้นเราก็ตรวจสอบดูความถูกต้องของการยืนท่าเตรียมพร้อมของผู้รักษาประตูจากทางด้านข้างถ้าไม่ถูกต้องก็เข้าไปทำการแก้ไขได้ทันทีหลังจากนั้นก็ให้ผู้รักษาประตูเคลื่อนที่ในลักษณะทะแยงมุมอีกครั้งนะครับไปยัง marker หรือกรวยอันที่โค้ชยืนอยู่และยืนในท่าเตรียมความพร้อมให้เร็วที่สุดตรวจสอบความถูกต้องในการยืนท่าเตรียมความพร้อมของผู้รักษาประตูจากทางด้านหน้าทำซ้ำประมาณ สี่ถึงหก ครั้งจุดที่ต้องเน้นนะครับหรือว่าจุดที่เราต้องให้ความสนใจนะครับก็เป็นในเรื่องของการเคลื่อนที่เข้าหาเป้าหมายเพื่อยืนในท่าเตรียมความพร้อมให้เร็วที่สุดนะฮะและก็พยายามดูว่าผู้รักษาประตูรักษาความสมดุลของร่างกายไม่ให้โน้มไปข้างหน้ามากเกินไปไหมก็ต้องดูนะฮะให้มัน balance ก็เดี๋ยวเราลองไปชมนะครับคลิปวิดีโอสำหรับท่าแบบฝึกที่สามกันนะครับก็ไปดูได้เลยนะครับ อ่ะต่อไปก็มาดูกันในส่วนของแบบฝึกแบบที่สี่นะครับในการยืนท่าเตรียมพร้อมของผู้รักษาประตูขั้นพื้นฐานนะอุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับก็เป็นมี marker หรือกรวยทั้งหมดอยู่สี่อันนะครับวัตถุประสงค์ก็คือสร้างความคุ้นเคยในท่ายืนเตรียมพร้อมสำหรับผู้รักษาประตูวิธีการฝึกซ้อมนะครับก็ให้วาง marker หรือกรวยวางในลักษณะเป็นรูปตัว Z แต่ละอันนะครับห่างกันประมาณหนึ่งเมตรครึ่งนะฮะหรือสองถึงสองเมตรนะครับก็ประมาณเก้าครึ่งถึงสองเก้านะฮะตามที่บอกไปในแบบฝึกที่ที่สามโดยให้ผู้รักษาประตูยืนอยู่หลัง marker หรือกรวยอันสุดท้ายเมื่อเราให้สัญญาณนะครับก็ให้ผู้รักษาประตูเคลื่อนที่ในลักษณะมุมทะแยงไปยัง marker หรือกรวยอันที่ว่างอยู่และยืนในท่าเตรียมความพร้อมเราต้องตรวจสอบความถูกต้องนะครับของการยืนท่าเตรียมพร้อมของผู้รักษาประตูจากทางด้านข้างนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่าหรือต้องแก้ไขยังไงบ้างจากนั้นก็ให้ผู้รักษาประตูเคลื่อนที่ในลักษณะมุมทะแยงอีกครั้งนะครับไปยัง marker หรือกรวยอันที่โค้ชยืนอยู่และยืนในท่าเตรียมความพร้อมให้เร็วที่สุดเราก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับถึง ความถูกต้องของการยืนในท่าเตรียมความพร้อมของผู้รักษาประตูจากทางด้านหน้าหลังจากนั้นก็ให้ผู้รักษาประตูเคลื่อนที่ในลักษณะมุมทะแยงอีกครั้งนะครับไปยัง marker หรือกรวยอันสุดท้ายทำซ้ำประมาณ สองถึงสี่ ครั้งในส่วนของจุดเน้นหรือว่าจุดที่เราจะต้องดูนะครับก็คือเป็นในเรื่องของการเคลื่อนที่เข้าหาเป้าหมายเพื่อยืนในท่าเตรียมพร้อมของผู้รักษาประตูนะครับพยายามรักษาสมดุลของร่างกายไม่ให้โน้มไปด้านหน้ามากเกินไปนะเป็นจุดเป็นจุดที่เราจะต้องสังเกตและก็ดูนะครับก็เดี๋ยวเราก็มาลองชมคลิปวิดีโอนะครับในแบบฝึกที่สี่นะครับว่า ทำกันยังไงไปดูคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ต่อไปก็มาดูในส่วนของแบบฝึกที่ห้ากันนะครับในเรื่องของการยืนท่าเตรียมพร้อมของผู้รักษาประตูอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับก็เป็น marker หรือกรวยทั้งหมดสี่อันนะครับวัตถุประสงค์ในการฝึกซ้อมนะครับก็คือการรักษาระดับความตั้งใจหรือว่าสมาธิและการสร้างความคุ้นเคยในท่ายืนเตรียมพร้อมของผู้รักษาประตูวิธีการฝึกซ้อมนะครับก็คือเราสร้างพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับห่างกันด้านละประมาณสามเมตรนะครับหรือประมาณสามก้าวเรากำหนดหมายเลขในแต่ละด้านไว้จากนั้นก็ให้ผู้รักษาประตูยืนในท่าเตรียมความพร้อมบริเวณกึ่งกลางสี่เหลี่ยมหันหน้าเข้ามาหาโค้ชโค้ชยืนด้านหน้าของผู้รักษาประตูห่างประมาณ สองถึงสาม เมตรเมื่อเราให้สัญญาณก็บอกให้ผู้รักษาประตูเคลื่อนที่ไปในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับและยืนในท่าเตรียมความพร้อมอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นเราก็ตรวจสอบดูความถูกต้องในการยืนท่าเตรียมความพร้อมของผู้รักษาประตูจากทางด้านหน้าทำซ้ำประมาณ สี่ถึงหก ครั้งในส่วนของจุดเน้นนะครับหรือว่าเป็นในสิ่งที่เราต้องดูก็คือเมื่อผู้รักษาประตูเคลื่อนที่มาในตำแหน่งที่หนึ่งก็ให้เขาเคลื่อนที่มาด้านหน้าเราก็ดูในส่วนของด้านหน้านั้นก็ให้เขาเคลื่อนที่ไปไปในตำแหน่งที่สองนะครับการเคลื่อนที่แบบถอยหลังเมื่อเคลื่อนที่มาอยู่ในตำแหน่งจุดกลางนะครับเพื่อให้ไปในตำแหน่งที่สามหรือสี่ให้ใช้การหมุนตัวเพื่อเคลื่อนที่ไปตำแหน่งนั้นๆเราก็ควรที่จะตรวจสอบดู ลักษณะการยืนของผู้รักษาผู้รักษาประตูในท่าเตรียมความพร้อมพยายามให้ผู้รักษาประตูยืนท่าเตรียมความพร้อมให้ถูกต้องทีนี้ก็ลองมาดูกันนะครับว่าวิธีการฝึกซ้อมในลักษณะแบบนี้นะฮะฝึกกันยังไงจากคลิปวิดีโอแบบฝึกที่ห้านะครับไปดูกันได้เลยครับ หลังจากแบบฝึกที่ห้านะครับก็มาต่อกันด้วยแบบฝึกที่หกในเรื่องของการยืนท่าเตรียมความพร้อมของผู้รักษาประตูนะครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็เป็น marker สามอันนะฮะและกรวยสี่อันวัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อให้ผู้รักษาประตูยืนในท่าเตรียมความพร้อมในขณะที่เคลื่อนที่ได้ดีที่สุดวิธีการฝึกซ้อมนะครับก็คือวางกรวยสี่อันเรียงเป็นเส้นตรงนะครับแต่ละอันห่างกันประมาณหนึ่งเมตรนะครับและวาง marker อยู่ด้านหลังแนวกรวยไปประมาณห้าสิบเซนนะครับหรือประมาณครึ่งก้าวระหว่างกรวยแต่ละอันหลังจากนั้นก็ให้ผู้รักษาประตูยืนในท่าเตรียมความพร้อมที่กรวยอันแรกเรายืนหันหน้าเข้าหาผู้รักษาประตูนะครับห่างประมาณ สองถึงสาม เมตรเมื่อโค้ชให้สัญญาณไปนะครับก็ให้ผู้รักษาประตูถอยหลังไปอ้อม marker ที่อยู่ด้านหลังนะครับแล้ววิ่งกลับมายืนในท่าเตรียมความพร้อมที่กรวยอันถัดไปอย่างรวดเร็วนะครับเเราต้องตรวจสอบความถูกต้องนะครับในในการยืนท่าเตรียมความพร้อมของผู้รักษาประตูด้านหน้านะครับจากนั้นก็ทำต่อไปจนกระทั่งถึงกรวยอันสุดท้ายทำซ้ำประมาณ สี่ถึงหก ครั้งนะครับสำคัญก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็พยายามดูลักษณะของการยืนในท่าเตรียมความพร้อมของผู้รักษาประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยืนท่าเตรียมความพร้อมในลักษณะที่หนึ่งที่สองหรือที่สามว่าถูกต้องไหมผู้รักษาประตูสามารถที่จะรักษาสมดุลของร่างกายและก็ให้ดูในส่วนของการเคลื่อนที่ของผู้รักษาประตูนะครับว่าถูกต้องไหมอย่างไรนะครับทีนี้ก็ลองมาดูนะครับเพราะบางทีเราพูดไปอาจจะไม่เห็นภาพนะครับก็มาดูว่าวิธีการฝึกซ้อมนะฮะในแบบฝึกที่หกนะครับว่าทำกันอย่างไรนะครับจากคลิปวิดีโอที่จะให้ดูต่อไปนี้นะครับไปดูที่คลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไรกันบ้างครับสำหรับ หก แบบฝึกหวังว่าคงจะมีประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใน อี พี หน้าก็คงจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ Movement หรือการเคลื่อนที่ของผู้รักษาประตูนะครับรวมไปถึงแบบฝึกของการเคลื่อนที่ของผู้รักษาประตูหากทุกท่านชอบใจที่จะมีคลิปการสอนผู้รักษาประตูขั้นพื้นฐานดีๆแบบนี้รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจให้กับช่อง YouTube GK Goalkeeper Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโค้ชเวทโค้ชผู้รักษาประตูออนไลน์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบและสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ